โอ้เจ๊ไม่อยู่ดูผมตัวสกิลโหดเลยเมื่อกี้
หงุดหงิดไอ้หงุดหงิดไอ้ตัวนั้น เพื่อนชิดก็หงุดหงิด มันชวนออกเลยออกมา
แจ็คมองโย
Welcome to P U B G Mobile. Good luck, mates.
อะไรนะโยว่าอะไรนะ
ไอโยบอกว่าแจ็คมองโยเป็นคนร้ายกาจขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่อะโยปากไว โยไม่ได้แลกกาล็อกโยปากไว
ผมเคย หาใช้อยู่ไหน นั่งนะ
แม่งไม่
พูด
ไม่ใช่อะไรหรอกเฮียชุบ ชุบชุบไม่ได้อะนี่คานข้ามถนนมาหาถึงบ้านเลยนะ
มันมีตัว
แม่งไม่ลงมานะ
มันมีตัวชิดกำแพง
เอที
ลงไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิตรงไหนที่ ให้พี่โยโดดเลย
We will be taking off soon. Be prepared.
อะไรไอ้ที่ข้ามไปเยอะเลย ช่วยพลังบาง
เลเวลสามก็สวยดีโจ๊กเกอร์
ช่วยพลังบางน้องนะ
ตรงไหนเนี่ย รีบ
ก่อนฮัก
ลงเลยโดด
ออกก็ได้ อ่ะก่อนก่อนฮักก่อนฮักก่อน
โดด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 
อ้าว
โดดโดดนี่ยังกูโดดแล้วเนี่ย
เอาเวน
เอาไอ้เฮียแล้วไปไหนเนี่ย
ลงที่เดิมดิ
แล้วก็
Watch out!
ตีนเมืองนี่เหรอ
ประเด็น
มีคนไหม
ประเด็นแล้วก็ไม่ไม่ตามกันเป็นเรื่องเป็นราว
พิชิตกูว่ามีคนแน่
ไอ้เหม
ไม่มีแน่นะวิ
กูล่องลอยมาอย่างคนเดียวเนี่ย ถ้าเมนมันก็ตายก่อนอ่ะมันไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
หนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายมึงตายกูรอด
ใช่
อีหยัง อีหยังวะ
โอ้ยเหี้ยจะหายใจเลย
แพ้ยิงกันแล้ววะ
กระสุนเยอะก็ให้มันยิงไป
หา เอ เค แป๊บ ไอทีไปลง
ที่โยมี
I need a mag.
ไอทีไปลงแคปการ์ดว่ะ ได้แล้วได้ เอ เค แล้ว thank you ฮัลโหลเป็นอะไรครับเนี่ย
เออใครอะไอไม่หยุด
ไอทีป่ะ
โควิดเปล่า
ไอายุอยู่หรือเปล่า
นี่อย่างวะ
โควิด
เออ
โควิดรอบโควิดรอบสองนี่ไม่ไอเว้ย
โควิดรอบสาม
มีอาการอย่างเดียว
ตังประกันโควิดรอบแรกกูยังไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โหอุตส่าห์วางแผนไว้ตั้งน้อยว่าจะทำว่าจะใช้ทำอะไรบ้างใช่ไหม หมดกันแผนกู
เออ วางแผนซะดิบดีจะเอาไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น
ถ้ารอเติม ยู ซี ป่านนี้ก็ร้านค้า ยู ซี ปิดไปแล้วอะ
อืมไม่ได้เล่นละเกมอ่ะจริงนะ ตั้งแต่ปีนู้น แต่ช่วงเป็นโควิดดีมากเลยอ่ะโคตรชอบเลยเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนเลย
โอ้
จริงไม่ทำเพี้ยอะไรแล้ว
อืมตอนนี้ก็ได้เนี่ยมันก็ไม่ต้องทำเชี่ยอะไรเล่นแต่เกม ดูซิมึงจะเอาอะไรแดก
เออใช่เราอะไรแดง
ผัวก็เลิก
ให้หลัวเลี้ยงดิ
ผัวก็เลิกแล้วเป็นเก
อืม ให้หลัวเลี้ยงดิรู้อะไร
เอ้ยรุ่นนี้เขาไม่ให้หลัวเลี้ยงหรอกเขาเลี้ยงหลัว
อุ๊ย
มีดอกมึงไม่รู้ดีนะ
อุ๊ย แรงค่ะ เฮ้ยทีเจอคนแล้วน่ะ
แล้วแกจะแรงเพื่ออะไรคะ
มี มีเรื่องอะไรบ้างก่อนที่กูไม่รู้อ่ะ
เรื่องตัวมึงเองอ่ะไอ้เหี้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เพราะกูโง่แต่สนใจเรื่องมึงไง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อืม
โยแม่งพูดยังไงแม่งก็โดนเองว่ะโย
เหมือนป้าข้างบ้าน เหมือนป้าข้างบ้านไง
อืม
เรื่องคนอื่นไม่รู้เหี้ย
มาทางบ้าน
ไม่ใช่เรื่องของลูกตัวเองไม่รู้ เรื่องของคนข้างบ้านเนี่ยอื้อหือละเอียดยิบ
ไม่มีเอ็มสองสี่เลยเว้ย
กูกูจะตาย
เองตายไม่ได้หรอก
ไปดิไปดิโย
เองเป็นอมตะไอที
โทรศัพท์มันเดินดี
Help!
มันรวน
อุ๊ย
นั่นไง
อ้าวนั่นไง ยังไม่ทันขาดค
อุ้ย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  ไป
อืม
ำแจ็คคุณน้องแจ็ค
ไปตามมันไปแก้แค้น
เจ๊กอยู่ไหนล่ะเจ๊กชุบน้อง
แจ็คอยู่ใกล้น้องอ่ะอ๋อแจ็คอยู่กับโจนี่ป่ะ
หัวดอเอ้ย
ไอชีสชุบน้อง
เขาอายุเท่าไหร่ก่อนมึงเรียกเขาน้องเนี่ย ฮะ
อะไร
เรียกเขาน้องอ่ะเขาอายุเท่าไหร่ก่อน
I'm recalling a teammate. Thanks.
เท่าไหร่ไม่รู้ว่าแต่หำเล็กกูเรียกน้องหมดอ่ะ
วิ งั้นชิดต้องแทนตัวเองว่าอะไรพี่ชิดเหรอ
ใช่ ใช่เหรอใช่เหรอน้องโย
อ๋อกีเล็กเหรอ
ขนาดนั้นเหรอน้องโย
กำลังจะบอกว่ากูนมเล็ก
เอามึงพูดเองนะกูไม่ได้พูดเลยนะกูคิดไม่ถึงเลยนะมึงคิดเองล้วนๆประกบไว้เลยเบอร์สี่อ่ะชีวิตไม่มีแล้วนะ
น้องมันเอาตัวรอดได้
อืมและแม่งห้าวด้วยนะ ห้าวด้วยนะขยันหาตีนด้วยนะเนี่ย
อยากได้ถุงนิ้วอ่ะเล่นไม่มีถุงนิ้วมันเล่นยาก จอมแบบมันเปียกแต่มันหล่อมันลื่น
อาจารย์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  พูดไม่รู้เรื่องแล้วขยันพูดด้วยนะ
โดนผัวทิ้งเหรอพี่โย พี่โยโดนผัวทิ้งเหรอ
ไม่พี่ไม่ไม่เคยโดนผัวทิ้งค่ะ พี่มีแต่ทิ้งเขาค่ะลูก
เหรอ
พี่โยเขาเลือกได้
อ่ะลูกนี้ไม่ใช่เอฟ
เพราะว่าอะไร
ซี ตัวจริงแน่นะ อันนี้คือไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวจริงนะถ้าแบบถามว่าโดนผัวทิ้งเนี่ยไม่ใช่ละ เจสไหนบอกดิ
อืม
เอฟ ซี ตัวจริงเป็นไง
ไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครรู้หรอก
ผมจะรู้ พี่ก็ไม่เล่นเกม ติดหนุ่มติดตามเล่นกับน้องเลย
ถ้ามึงถามกูกูก็มีคำถามจะถามมึง
ว่า
คนไหนก่อน
ไอ้เหี้ย
เอ้า จะรู้ไหมล่ะว่ามันหลายคนอ่ะ
ไอทีมันเป็นอะไรกับตัวนี้นะเหมือนมันเหมือนมันแค้นอ่ะ มันไปเอาอีกแล้วเนี่ย
จังหวะนี้สปอนเซอร์ยาแก้ไอต้องเข้าแล้วล่ะ
เออ
เอาไม่อยู่
เอาสิ
ต้อง
ต้องกวาดต้องกวาดคอต้องกวาดคอแบบคนโบราณอ่ะ
ต้อง ต้องไม่ไม่ ต้องต้องไปฉีดไอชิโนแวคเลยนะ
เฮ้ยโทรศัพท์จะเดินเองดิขอร้อง พ่อมึงตายได้ไงพี่
อย่างห้าวอะครับ
เดินอย่างนี้นั่นแหละ
เออเออห้าว่ะห้าว่ะ
อย่างห้าวเลยครับ
เออน้องกูแม่งห้าว่ะ ตึงอ่ะ
เออโคตรตึงเลยอ่ะ โอ้แม่งโคตรตึงเลยอ่ะ
I got supplies.
มึงอ่ะโคตรตึงเลยไอ้เหี้ยเขาไปในถึงถึงไหนตอนไหนแล้วมึงยังไม่ออกเมืองอยู่เหรอ มึงจะฟาร์มไปเล่นเกมหน้าไง
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสาเห
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมา
Help!
ตุ
เมื่อไหร่จะ
อ้าวอีกแล้ว
นั่นไง
มาช่วยโนโด
นะครับ
โอ้
มึงกูเสียสละอีกชีวิตหนึ่งให้น้องกูเลยมึงจริง
พูดอย่างซอยรู้ไอ้เหี้ยตัวยังอยู่ที่เดิม
<laughs> นี่ไงชีสเห็นเนี่ย
แหม
แจ็คกูอยู่ไหนวะ แจ็คแจ็คไม่คิดว่าแจ็คจะไปไหนแล้วอะชีวิตเนี่ย
พูดนู่นพูดนี่อย่างเท่โอ้ยกูรู้ไม่งเอาไอ้ ยังไม่ออกเมือง
เอาไอชิป ไปหาแจ็คไปมึงไปมันหัวร้อนมันไปแล้วนั่นน่ะ
แจ็คไหน มาแล้วเนี่ย
ไม่เหี้ยติดเหี้ยบักรถ
อ้าวนั่นแจ็คนี่หว่า เอาชิปมึงอยู่นั่นเหรอวะเอ้ากูจำสลับทุกทีเลยเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งเนี่ย
ไอทีออกไปแล้ว
ดูนานละ
ที่ออกไปทางไหน อ๋อห้าวอ่ะ
ออกไปทางล็อบบี้อ่ะ
เนี่ยหน้ากูแน่
ไอชีสหน้ามีอะดูเนี่ยหลังมึงอ่ะ
เชี่ยหน้ากูแม่งหลายตัวเลย เชี่ย
ไหนวะ
เนี่ยวิ่งเนี่ย
Watch out!
มึงระวังนะ
เฮ้ยเข้าขึ้นไปแล้วชิดชิดมันขึ้นไปหาแล้ว
ไม่ไปหามึงละ
Help!
เฮ้ย มึงยิงยิงยิงไอชิด
แม่งเอ้ย
ไอชิดยิง ชิดมึงยิงดิ
เชี่ยไม่โดน
ไอเจ้าหู
โอ้ยเอ้ย สัตว์
ให้มันยิงกูได้ไงอ่ะชีส แจ็คชุบแจ็ค
มึงอ่ะมึง
คือแบบ
รอรอรอ
ดวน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 เนี่ยมันจะหมดแล้วเนี่ย
คอยคอยนั่งคอยยกมือขึ้นขอมือขวาหน่อย
ขัดได้ขัดได้
เฮียรถมันขวางทางใช่ปะ
แม่งถ้ามึงไม่มานี่กูเนียนรู้ดิ
I'm recalling a teammate. Thanks.
อืม
ชิดมาชิด
พี่ครับพี่ไม่รอผมเลยครับ
นี่ไงมาเข้าฝั่งนี้
ไม่ไม่ไม่พี่อ่ะรับผมเลย
เอาก็เห็นวิ่งเคาะเลาะขอบวงนู้น
Watch out!
อยู่นี่
อ๋อ
มาชิดมา
ดูคนละเบอร์หรือเปล่า ครับ
This way to the play zone.
มีใครจะรับโยไหมอ่ะ
เอ้า กูวนทางนี้แจ็คไปวนทางนู้นอะไรเนี่ย
แล้วใครอยู่เบอร์สองอ๋อโยมไปเอาของเหรอ
อ้าจบแล้ว
เบอร์มันเห็นมันเห็นเบอร์อยู่ในแผนเนี่ย น้ำมันหมดเดินเอา
ยากำลังจะหมด
เดินเอาแล้วกันน้ำมันหมด
เร็ว เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วเออตายอีกแล้ว
ยาไม่มีว่ะ
Help!
ยาไม่มีว่ะ
ไปเถอะ ไปเถอะกูไม่เกิดละ ไม่เกิดละไปเถอะ
เหี้ยลืมปั๊มยา
ไปเลย
ไปยาไม่มีว่ะ
กะจะเกิดแต่โดนเลสโซน
ยังเหลืออยู่ก้อนเนี่ย
เหี้ยวงคุมกำเนิดเฉย
ฮ่า
Help!
อืมอืมอืม
เล่นอะไรนะ
อืม
เราเล่นอะไรนะ
ตายเถอะแจ็คนะตายแล้วก็เล่นใหม่ดีกว่า
รอรอคอย
เนี่ยไอ้โย มึงดูไว้ไอ้โย มีเงินมีเงินเยอะก็ซื้อยาไม่ได้เนี่ย
มีสามบาท
เงินกูเต็มกระเป๋าเลยแต่ซื้อยาไม่ได้
เออยังเต้นอยู่ เต้นจนวินาทีสุดท้าย